ที่เป็นเหตุไฟไหม้ป่าที่ เกิดขึ้น ในพื้นที่ของอำเภอสวนผึ้ง แทบจะเรียกว่า ไฟไหม้รายวันก็ได้ครับ จากบนเขา ต่อลงมา ป่าชุมชน ก็ยังไม่เว้นนะครับ ยังถูกจุด จน ไม้เล็กๆที่กำลังเติบโตที่จะเป็นกล้าที่จะเป็นไม้ใหญ่ต่อไปในวันข้างหน้า สูญหายอีก ตอนนี้ไฟป่าสวนผึ้ง กินพื้นที่ไป หลายพันไร่นะครับ ยังมีแค่ อาสาในหมู่บ้านที่ดูแลป่าชุมชน แล้วก็ ส่วนอื่นๆก็ยังไม่มีนะครับ นี่ทำให้เห็นว่า อากาศร้อนแห้งแล้งของปรากฏการณ์เอลนิโย ส่งผลให้ พื้นที่ป่าถูกทำลายด้วย น้ำมือคนด้วยการจุดไฟเผาป่า ไปมากมายมหาศาล โดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอสวนผึ้งนั้นก็มากมายแล้วนะครับยังไม่รวมพื้นที่อื่นๆ ที่อยู่ ในประเทศไทย หยุดเผาป่านะครับ ไม่มีเหตุอันใดเลยที่จะต้องไปจุดไฟเผาป่าวิงวอนแล้วก็ขอร้องนะครับ หยุดการเผาป่า เพื่อ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าได้คืนมาน้ำที่มันกำลังแล้งอยู่ตอนนี้จะได้ฟื้นกลับคืนมาเร็ววันนะครับ คนทำงานดับไฟป่าจะต้องเจอกับความยากลำบากในเรื่องของพื้นที่ป่าแล้วก็ ความร้อนของเปลวไฟ ซึ่งอุณหภูมิ ในช่วงกลางวันนี้จะร้อนมากนะครับกอบกับ ไฟด้วย เวลาเราพ่น ลมใส่เพื่อที่จะดับไฟ จะเกิดความร้อนมหาศาลนะครับ หยุดเผาป่า เราก็มาช่วยกันดูแลป่าดีกว่านะครับ